คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะมาดูกันเลยนะคะแนวทางมาเล หวยมาเลงวดวันที่3นะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นเราไปดูผลวันที่31ที่ผ่านมากันก่อนนะคะ หวยมาเลออก798นะคะแล้วก็32นะคะเพื่อนๆ เลขอยู่ในตารางมาเลนะคะเลข3กับเลข2เนาะแล้วก็เลข9กับเลข8ก็อยู่ในตารางเลยนะคะเพื่อนๆแต่ต้องเจาะออกมาไม่มีนะคะเพื่อนๆต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งและสายรูดนะคะรูดเลข2เลขเด่นก็จะเข้า32นะคะเพื่อนๆ98เราไม่เข้านะคะเราไปตามกันต่อของวันนี้เลยนะคะวันที่3เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เลขในตารางมีเลข6นะคะเลข7เลข3เลข5เลข8เลข4เลข1นะคะเพื่อนๆเลขเด่นก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมคือเลข5กับเลข8นะคะ เลข5ก็จะมี50ค่ะ51นะคะ58ค่ะ เลข8นะคะเพื่อนๆก็จะมี81ค่ะ83นะคะ84ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะกันเลข3ไว้นะคะ กันเลข3มี31ค่ะ35 36นะคะส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ14ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ18ค่ะ54นะคะตัวสุดท้ายก็คือ67ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะวิ่งเลข5รูดเลข8นะคะเพื่อนๆที่สำคัญอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้องเจาะให้นะคะนำเลขในตารางมาเลไปจับชุดกันเองได้นะคะเพื่อนๆต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะวันนี้ เราจะปังทั้ง หวยหุ้นหวยฮานอยหวยมาเลลาวสตาร์ด้วยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย